ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
และขณะนี้นะคะขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติและเดินทางจากจังหวัดนครปฐมคือ นายสุรศักดิ์เจริญสิทธิโชค ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อทำพิธีในการส่งมอบธงค่ะ
แถว หยุด ขวาซ้ายอัน
ค่ะและในขณะนี้นะคะธงตราสัญลักษณ์ทั้ง เจ็ดสิบสอง ธงนะคะได้เข้าประจำจุดตั้งธงณจังหวัดนนทบุรี
จังหวัดนครปฐม
การเฉลิมพระเกียรติ เอา เอา ครับ
ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดตรง
ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่าน
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ หน่วยงานภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่มาพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ ต่างมีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสมหามงคลสมัยพิเศษยิ่งนี้ รัฐบาลได้ดำเนินการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต และพระบรมราชวินิจฉัย กำหนดตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาตแล้ว เพื่อเป็นการร่วมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ด้วยพระวิยะวิริยะอุตสาหะ เพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดศาสตร์ของพระราชา แห่งสมเด็จพระบรมชนก แห่งสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงตั้งพระราชหฤทัยมั่นในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่อาณาประชาราษฎร์อย่างยั่งยืน กระทรวงมหาดไทยได้จัดกิจกรรมวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ได้มีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสร้างความปรองดองสมานฉันท์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วยการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย รวมทั้งการแสดงและการละเล่นต่างๆ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิตอธิษฐานด้วยความจงรักภักดี ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล อีกทั้งพระบรมเดชานุภาพ แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า โปรดอภิบาลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ทรงพระเกษมสำราญ พระเกียรติคุณเกริกไกลแผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ มีพระราชประสงค์จำนงใด จงสฤษดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทย ตราบจิรัติกาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเรียนเชิญนายอำเภอบางใหญ่ ขอเรียนเชิญนายอำเภอไทรน้อย ขอเรียนเชิญนายอำเภอบางบัวทอง ขอเรียนเชิญนายอำเภอปากเกร็ด ขอเรียนเชิญนายอำเภอเมืองนนทบุรี
ครับผมเรียนเชิญนายอำเภอได้บันทึกภาพร่วมกับท่านผู้ราชการจังหวัดครับเรียนเชิญครับทั้งสามท่านครับเรียนเชิญครับ
บรมราชสมภพของพระบรมราชชนนีค่ะ ที่สิบสองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
ครับสำหรับเส้นทางนะครับใน เข้าร่วมกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์นะครับจะเริ่มในวันนี้ครับหกมิถุนายนนะครับจะเริ่มนะครับที่เทศบาลตำบลสารกลางอำเภอบางกรวยและจะไปสิ้นสุดที่โรงเรียนราชวินิตนนทบุรีอำเภอบางใหญ่นะครับและในวันที่แปดมิถุนายนครับเราจะเริ่มต้น
นะคะ สำหรับ นี้นะคะ และรถที่ ก็จะเริ่มจาก นะคะส่งมอบธงนะคะของกระทรวงมหาดไทยในวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้า
ครับและในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับเวลา สิบสอง ในช่วงเย็นนะครับเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีพิธีรับมอบธงนะครับที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีนะครับและในช่วงค่ำครับ จะมีภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและกิจกรรมเฉลิมธง